สวัสดีทุกคนครับผมนะครับวันนี้ผมจะมาเก็บนะครับนี่เมล็ดหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เขาได้ออกผลแล้วนะครับผมนี่ นะครับออกแค่กอเดียวนะครับแต่ว่าค่อนข้างมีหลายกอนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะค่อนข้างเยอะดูครับหลาย ได้หลายเม็ดเลยนะครับเป็นร้อยต้นหนูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับนี่ นะครับเขามีหลายต้นหลายกออยู่นะครับ นี่ครับผม นะครับนี่แต่ว่าพวกนี้ มันก็ออกดอกนะครับ ออกดอกตลอดนะครับนี่ แต่ว่ามันก็ไม่ติดนะครับมันไม่ติดผลเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับมันก็เลยไม่ค่อยติดแต่ว่า ฝั่งทางนั้นนะครับโชคดีที่เขายังติดผลปลูกมานะครับได้ประมาณตั้งแต่ เดือนสิงหาปีที่แล้วเนาะนะครับเดือนสิงหาปีที่แล้วมา จนถึงวันนี้ก็ประมาณ8เดือน9เดือนแล้วนะครับ แล้วเขาก็ได้ออกผลนะครับก็ใช้ระยะเวลาเกือบถึงปีนะครับถึงเขาจะนะครับออกผลเพื่อขยายพันธุ์ให้เราหน่อนะครับหน่อผมก็ได้กินอยู่เนาะมันก็หวานหวานนะครับรสชาติก็คล้ายๆอะไรล่ะ ถั่วฝักยาวนะครับนี่ ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าหน่อเขาที่มันพ้นการเป็นหน่อเขาก็จะขึ้นเป็นอันนี้แหละครับ นี่ครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บเมล็ดหน่อไม้ฝรั่งกันเลยครับ ดูครับผลก็ค่อนข้างเยอะนี่ เก็บเลยครับเพราะว่ามัน แก่แล้วนะครับมันเป็นสีส้มแล้วเนี่ย นะครับออกเป็นสีส้มจนเมล็ดเขาจะแตกแล้วก่อนที่นะครับพวกนกพวกกานะครับเขาจะมากิน นะครับเราก็ต้องรีบเก็บนะครับนี่ เก็บเลยครับหลายเมล็ดแล้วเราก็ค่อยเอาไว้ นะครับปลูกไว้เพาะพันธุ์นะครับไว้กินต่อ ในครัวเรือนใน สถานที่ในโรงเรียนนะครับ ตามแปลงผักอะไรเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาไปปลูกเพาะขยายพันธุ์นะครับวันนี้ก็น่ามาเก็บนะครับนี่ มีแก้วครับเก็บใส่แก้วนี่แหละ นะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เพลินๆเนาะเพราะว่า เราก็ได้เห็นในสิ่งที่ เราได้ปลูกในสิ่งที่เราได้ดูแลอะไรเงี้ย นะครับมันมีความสุขเนาะใช่ไหมครับ นี่ แล้วในผล นะครับ ในผลของเขาเนี่ยมันจะมีเมล็ดนะครับเมล็ดเขาจะเป็น สีดำๆนะครับในผลหนึ่งก็จะมีประมาณ4เมล็ด นี่ครับเห็นไหมครับ ดำๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นเมล็ดของหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็แข็งด้วยเห็นไหมครับนี่ ครับเหลือทางฝั่งนี้อีก นี่ครับเห็นไหมเยอะเลยครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บก่อนนะครับว่าเสร็จแล้วจะได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ขอตัวเก็บก่อนนะครับ นี่ครับเมล็ดทั้งหมดนะครับที่เก็บได้เนาะ ก็แค่ต้นเดียวนะครับแค่ต้นเดียว ในกอนั้นออกแค่ต้นเดียวนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ต้นอื่นนะครับเขาออกดอกอยู่แล้วก็ร่วงบ้างอะไรบ้างเนาะครับยังไม่ติดผลก็ค่อยรอดูต่อไปแต่นี่ครับก็ได้หลายต้นเนาะ ถึง100ต้นอยู่นะครับเนี่ยก็เยอะแล้วครับเท่านี้ก็เพียงพอนะครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้ไปซื้ออะไรมานี่ครับ เป็นเมล็ดนะครับ เมล็ดของเขาจะเป็นอย่างนี้ดำๆนะครับ นี่ ก็นะครับ มีความสุขนะครับ ผมได้ทำในสิ่งลงมือทำในสิ่งที่เรารักนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาเก็บด้วยกันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะนะครับ เอาไปเพาะนะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็คอยติดตามดูแล้วกันนะครับ ผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ทุกคนครับ สวัสดีครับ